สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำกับช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ช่องซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านเลยเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ป.ปลาพา FC ทางบ้านมาเปิดกล่อง เปิดกล่องมองดูเหรียญท่านผู้ชมฮะดูสิว่าเหรียญในกล่องที่นักสะสมท่านหนึ่งส่งมาถึงช่องของป.ปลานั้นเป็นอ่าเป็นเหรียญอะไรกันเหรียญโบราณเหรียญที่ระลึกเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากเหรียญหมุนเวียนอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนี่ท่านผู้ชมฮะกล่องภายในบรรจุเหรียญอ่ะนี่คือห่อเหรียญที่ FC ท่านหนึ่งส่งมาให้ท่านให้ช่องของป.ปลาเนาะอ่ะก่อนเข้ารายการท่านผู้ชมฮะฝาก FC ทุกคนทุกท่านนั้นกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นประโยชน์กับตัวท่านเองโดยเฉพาะนักสะสมที่สะสมเหรียญไว้แล้วอยากรู้ว่าเหรียญของท่านนั้นขายได้ในตลาดเหรียญบ้านเราไหมเป็นเหรียญที่นักสะสมนิยมเล่นหาไหมก็อ่ะท่านผู้ชมฮะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะแชร์ช่องของป.ปลาออกไปด้วยแล้วก็กดติดตามไว้เวลาท่านดูช่องของป.ปลาจะรู้ว่าช่องของป.ปลานั้นเขารับซื้อเหรียญอะไรเหรียญแบบไหนเนาะอืมห่อมาซะแน่นตึ๊บเลยป.ปลาจะเปิดลงไหนกันดีเอ่ยเดี๋ยวลองลงนี้ก่อนดูนะท่านผู้ชมลองลองก่อนอ่ะปื๊ดเดี๋ยวนะฮะปาป.ปลาใส่ถุงมือจะยากนิดนึงจะยากนิดนึงนี่ภายในบรรจุเหรียญท่านผู้ชมฮะภายในบรรจุเหรียญเป็นเหรียญอะไรกันเอ่ยเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยเหรียญทุกเหรียญไม่สามารถขายได้นะฮะฝากบอก FC ทุกคนทุกท่านเพราะว่ามาระยะหลังป.ปลาเข้าไปตรวจดูที่ ไลน์ พี จุด พี เอ สาม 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 นั้นท่านผู้ชมฮะเหมือนอ่านักสะสมเขายังไม่รู้เลยว่าเหรียญไหนเป็นเหรียญหลักเหรียญไหนเป็นเหรียญที่ขายได้นึกออกไหมฮะตอนที่ป.ปลาเข้าไปตรวจสอบดูระยะ สองสาม วันนี้ป.ปลาลองลองเข้าไปตรวจสอบแทนแอดมินเพราะแอดมินเขางานยุ่งเข้าไปดูเองก็เหมือนนักสะสมเขาน่าจะยังไม่รู้น่าจะยังไม่ได้ติดตามช่องของป.ปลาเนาะอ้าวท่านผู้ชมมาหลุดออกมาละอ่ะนี่คือรายการเหรียญรายการเหรียญที่นักสะสมส่งถึงช่องของป.ปลาอ่ะเป็นเหรียญอะไรกันเอ่ยท่านผู้ชมฮะปื๊ดชึบอ่ะรู้สึกจะเป็นเหรียญที่ระลึกท่านผู้ชมฮะนะก็จะเป็นเหรียญที่ระลึกอ่ะมีกี่ชนิดราคารู้สึกส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญที่ระลึกจริงๆท่านผู้ชมฮะก็อืมอ่ะเดี๋ยววางไว้เนาะเดี๋ยวตัวปลาดูก่อนอันนี้อืมเป็นเหรียญชนิดราคาสิบบาทท่านผู้ชมฮะสิบบาทที่ระลึกเนาะแล้วก็ยี่สิบบาทที่ระลึกอ่าเป็นวาระเป็นวาระย่อยๆก็มีมีโอ้ท่านผู้ชมฮะมีทั้งห้าบาทสิบบาทที่ระลึกแล้วก็สองบาทที่ระลึกหนึ่งบาทที่ระลึกก็มีอ่าเราได้กันมาหลายเหรียญเลยท่านผู้ชมฮะเนาะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ตรงนี้ปอปาวางไว้ก่อนเนี่ยท่านผู้ชมฮะเป็นรายการเหรียญที่นักสะสมส่งให้ช่องของปอปา เป็นสรุปแล้วก็ เป็นเหรียญหนึ่งบาทท่านผู้ชมมามีเหรียญหนึ่งบาทปะปลายนะเนี่ยหนึ่งบาทที่ระลึก อ่ะอันนี้เขาคุยกับแอดมินเรียบร้อยแล้วนะฮะท่านผู้ชมก่อนที่ปอปาจะมาเปิดกล่องก่อนที่กล่องจะมาถึงมือปอปาให้เปิดเนี่ยเขาจะคุยกับแอดมินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะตรงนี้เป็นเหรียญอ่าขุดเก้าเหลี่ยมท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวก็ทำรายการนะดูเหรียญตรงนี้กันเนาะเนี่ยท่านผู้ชมฮะเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกวาระย่อยๆนะตรงนี้รู้สึกว่าจะไม่มีวาระเด็ดเท่าที่ปอปาดูสายตาเปล่าเนาะ อ่ะวาระย่อยๆคืออะไรท่านผู้ชมฮะวาระย่อยๆก็เป็นเหรียญที่ ไม่ใช่เหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากนะ เป็น <coughs> เหรียญที่ซื้อขายกันในราคาที่ไม่แพงท่านผู้ชมฮะในราคาที่ไม่สูงนะเพราะว่าเป็นเหรียญที่อืม ยังไงดีท่านผู้ชมฮะไม่ได้รับความนิยมดีกว่านะอ่ะเหรียญตรงนี้ท่านผู้ชมฮะ fc ทางบ้านดูนะฮะ เป็นเหรียญที่ วงการนักสะสมเขายังไม่นิยมเล่นหานะก็คือ ถ้าเมื่อก่อนจริงๆเนี่ย ปอป่ายังไม่มีวี่แววเลยท่านผู้ชมฮะเมื่อก่อนนะขายไม่ได้นะฮะขายยากมากเพราะว่า เมื่อก่อนจริงๆเขาจะเล่นหาซื้อขายกันจริงๆตามหาแต่เหรียญที่ทุกอย่างเหรียญที่ระลึกเหรียญหมุนเวียนเหรียญโบราณนี่ก็จะต้องอยู่ในกลุ่มของเหรียญที่หายากจริงๆเหรียญหายากจริงๆอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นเหรียญวาระย่อยๆนะเป็นวาระย่อยๆซึ่ง นักสะสมเจ้าเจ้าของเหรียญเนี่ย เขาได้รับการชี้แจงจากแอดมินเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเหรียญเหล่านี้เป็นเหรียญที่ยังไม่ได้รับความนิยมสูงสุดนะแต่ว่ามีราคาซื้อขายกันหน้าเกินหน้าเหรียญท่านผู้ชมฮะเนาะอ่ะอันนี้ก็เป็นเนี่ยที่ผมปาให้ดูอีกก็อย่างเช่นเดิมเนาะเนี่ยท่านผู้ชมมาเหรียญสิบบาทที่ระลึกสองบาทที่ระลึกหนึ่งบาทที่ระลึกนะ ดูตั้งตั้งใจดูนิดหนึ่งท่านผู้ชมฮะเนาะท่านจะได้เข้าใจเพราะบางคนบางท่านอาจจะหลงอยู่นะหลงว่าเหรียญเหล่านี้ปอปาเข้าใจนะเหรียญที่ระลึกเนี่ยจะยังไม่ค่อยตกไปไปถึงมือนักสะสมอ่า ทุกทั่วทุกหนตำบลแห่งฉะนั้นคนที่ไม่เคยเห็นก็อาจจะว่าเป็นเหรียญที่ราคาค่อนข้างจะสูงเลยเลยเลยประมาณนั้นเพราะปอปาสังเกตดูในไลน์ปอปานะฮะจะส่งกันมาคนละเหรียญสองเหรียญแล้วเราจะมีสภาพที่ค่อนข้างเก่ามากเลยไงท่านผู้ชมมาเก่ามากๆเลยก็มีอะไรประมาณเนี้ยนะก็ ดูคลิปนี้เข้าใจจะได้รู้ว่าเหรียญเหล่านี้ท่านผู้ชมมาพอจะมองเห็นชัดไหมมองเห็นเนาะเนี่ยนะเป็นเหรียญวาระย่อยๆที่ช่องของปอปานั้นยังทำการประกาศรับซื้อซื้อกันอยู่ท่านผู้ชมฮะ ไม่ใช่เหรียญวาระเด็ดๆเหมือนอ่าบางเหรียญบางปีพศ ที่มีราคาระดับ สี่พัน ห้าพัน อะไรประมาณนั้นโอเคเนาะอ่ะสรุปตรงนี้ท่านผู้ชมฮะถ้ามองกันจริงๆก็เป็นเหรียญย่อยๆมีวาระเด็ดๆไหมก็เดี๋ยวว่าป่าดูให้นะเพราะผ่านไปกี่นาทีแล้วผ่านไปหกนาทีแล้วเดี๋ยว คลิปนี้ไม่น่าจะยาวนักท่านผู้ชมเดี๋ยวว่าป่าดูให้นะไม่มั่นใจว่าเขาตกลงกับแอดมินมีเหรียญวาระอะไรยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปคุยกันเองท่านผู้ชมฮะเนาะ เดี๋ยวป้าปาสรุปตรงนี้เลยว่านี่แหละท่านผู้ชมฮะใครที่มีนะสภาพอย่างน้อยๆก็ให้เป็นสักขนาดอย่างนี้ท่านผู้ชมฮะนะเป็นเหรียญผ่านการใช้งานบ้างผ่านการใช้งานน้อยบ้างไม่ผ่านการใช้งานบ้าง เหรียญวาระย่อยๆแบบนี้ท่านผู้ชมฮะ สภาพไม่ผ่านการใช้งานก็ราคาไม่แรงอยู่แล้ว อ่ะปอปาพูดอย่างนี้แล้วท่านก็เหลียวกลับไปดูเหรียญของท่านนะฮะหากเหรียญของท่านเป็นสภาพที่เก่านะขาดการเก็บรักษาวางสเปะสปะไว้ เก่าสนิมขึ้นบ้าง สนิมแดงสนิมดำจับอาจจะมีผุก่อนบ้างอะไรบ้างนะท่านผู้ชมฮะยิ่งซื้อขายไม่ได้ใหญ่เลยต้องเข้าใจวงการเหรียญด้วยเนาะวงการเหรียญนั้นแยกแยะระหว่างเหรียญใหม่เหรียญเก่าเหรียญ ตัวติดผลิตน้อยหายาก เหรียญที่ยังไม่ได้รับความนิยมอ่ะโอเคต้องติดตามกันนานท่านผู้ชมฮะเนาะติดตามกันนานอ้าวใครที่ดูอยู่นะฮะสามารถนำภาพเหรียญเหล่านี้ไปประยุกต์กับเหรียญของ ของท่านดูว่าท่านมีเหรียญแบบนี้ไหม <laughs> เนาะอ่ะเรามีให้ดูกันเยอะแยะมากมายและนี่คือเหรียญที่ระลึกท่านผู้ชมก็มีหนึ่งบาท สองบาทห้าบาทสิบบาทแล้วก็ยี่สิบบาทปลายประมาณนั้นแหละอ่าตรงนี้คือเหรียญวาระย่อยๆทั้งหมดเลยนะฮะเหรียญวาระย่อยๆคือเหรียญที่ราคาถูกมากนึกออกไหมฮะบางคนอาจจะแยกไม่ออกเอ๊ะวาระย่อยๆคืออะไร วาระย่อยๆไม่ใช่วาระเด็ดเหรียญย่อยไม่ใช่เหรียญเด็ดหายาก เหรียญย่อยคือเหรียญราคาถูกถึงขายไม่ได้หากสภาพไม่ สวยงาม หากเป็นสภาพเก่าโอเคไหมฮะปาปาพยายามจะให้ความชัดเจนนะอย่าท้ออย่าถอยถ้าท่านดูคลิปปาปาแล้วรู้ความจริงแล้วท่านท้อท่านถอยวันหน้าถ้าหากปาปาไม่มาพูดอย่างนี้ ท่านก็จะไม่รู้เลยนะถือไว้คนละเหรียญสองเหรียญก็คงคิดว่าโอ้โหหาเจอยากจังเหรียญแบบนี้ น่าจะมีราคาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวเลยประมาณนั้นนะฮะท่านผู้ชมฮะสิ่งที่ไม่ใช่ปาปาก็จะบอกว่าไม่ใช่เนาะเพราะปาไม่ได้ผลประโยชน์อะไรมากมายนะที่จะมาอ่าอ้ำอ้ำอึ้งอยู่นะอาจารย์ปาปาบอกอย่างนี้เป็นผลประโยชน์กับปาปาด้วยเวลาท่านส่งเหรียญมาปาปาบอกแบบนี้ไปบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเนี่ยท่านก็จะชินขณะที่ท่านส่งเหรียญมาท่านก็จะรู้แล้วแหละคราวนี้คนไหนนานๆไปคนไหนส่งเหรียญมาท่านใดส่งเหรียญมานะ นะก็ปาปาทางปาปาก็จะสบายใจว่าท่านรู้ราคาเหรียญแล้วถึงได้ส่งเหรียญมาบ้างอะไรบ้างก็ศึกษาร่วมกันนะผู้ชมฮะโอเคเนาะอ่ะคลิปนี้ก็มากันแบบเบาๆสบายๆเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ สวัสดีครับ